รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อกางรวมกันเมื่อไหร่ มันจะเป็นการเรียกฝน เป็นทำพิธีเรียกฝน
<laughs> อันนี้
เริ่มจากราคาพันแปดแต่ตอนนี้หลังนี้หมื่นแปด
เอา
ลูกเสือเนี่ยเราต้องบอกตามตรงเลยว่าเขาเป็นบรรพบุรุษของเรา
ครับผมเจ๊
เจ๊คนเมืองชลค่ะ มากันหมดค่ะทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคใต้เนี่ยไม่เคยขาดเลย
มา
หลังนี้รอสี่ปี
สี่ปีกว่าโคงจะมา
กว่าจะได้ขึ้น
กว่าจะได้กลาง
สุมหัวครอบครัว CABINCAMP
สวัสดีครับวันนี้ Rare Camping ครับพาเดินทางมาที่หนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับมางาน meeting น่ารักน่ารักใช้ชื่อที่แบบเก๋ๆว่าสุมหัว meeting Camping Camp Thailand หรือเปล่าหรือจะเป็น camping สุมหัวหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวไปคุยกับคนนี้เป็นแอดมินใหญ่เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม Cabin Camp Thailand นะครับแล้วก็ เมื่อกี้บอกให้ไม่คุยธรรมดาไม่คุยอยากจะมุดออกมาจากเต็นท์ทำซีนก็ไม่รู้พี่ก้อยพี่ก้อยพี่ก้อย เนี่ยก็อยากอยากทำซีนมุดมุดมา <laughs> พี่ก้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะคุณนัทโหดีใจมากเลยที่ได้เจอ
พี่ก้อยพี่ก้อย พี่ก้อยนี่เขาเรียกอะไรเจ๊เจ๊
เจ๊คนเมืองชลค่ะ
เจ๊ชนเออเจ๊คนเมืองชนคนเมืองชนต้องรู้จักใช่ไหมใครไม่รู้จักถือว่าเชย
คนเมืองชลค่ะ ใช่ ใช่ก็ประมาณนี้ค่ะ
<laughs> พี่ก้อยวันนี้ชื่องานอีกทีหนึ่งพี่
สุมหัวครอบครัว CABINCAMP ค่ะ
อ๋อสุมหัวก็คือ
เรามารวมรวมกันโดยที่
รวมตัวกันมีวัตถุอะไรประสงค์อะไรพิเศษไหมพี่คิดถึงกัน
โอ้ยกลุ่มเราเนี่ยจะแบบเรียบง่ายที่สุด
เรียบง่าย
ดนตรีไม่มี
ไม่มีแล้วนี่เสียงอะไร
อันนี้ก็คือคาราโอเกะ
อ๋อไม่ใช่ดนตรีอ๋อ
ไม่ใช่อันนี้ที่เราทำนี่ก็คือรวบรวมเงินแล้วขึ้นดอยไปบริจาคน้องหนึ่งปีเราทำหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อ โอเคครั้งนี้สุมหัวก็คือเป็นการรวมของสมาชิก
ใช
ส่มาชิกและไม่ไม่สมาชิกก็ได้
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าสมาชิกเพราะว่างานเราอ่ะมันจะจัดตรงกับหน้าฝนทุกครั้ง
ทำไมต้องหน้าฝน
เต็นท์เราไม่กันฝนเลย ทำยังไงเราจะอยู่กับมันได้เนี่ยค่ะ
<laughs> โอเคมามาสู้กับมันมามาก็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 
เข้าใจไหม ใช่เราต้องมาสู้กับมันเนี่ยแต่ละหลัง
โอเคเป็นเขาเรียกว่าพี่ก้อยเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
Cabin Camp Thailand
ใช่ค่ะ
กลุ่มกลุ่มของพี่เนาะ
ใช่
สมาชิกเยอะไหมพี่
สมาชิกพี่สองหมื่นเจ็ดค่ะตอนนี้
โอ้โห
มันก็มีมาเรื่อยๆๆๆ
ครับส่วนใหญ่ก็มีทั้งทั้งที่ใช้และไม่ใช้ cabin
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะใช้
ใช่ไหมจ๊ะ ขออนุญาตวันนี้สุมหัวกันพาไปเดินดูหน่อยมีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆคุยทำความรู้จักกัน
ค่ะ
เราเรามาดูหลังสวยๆก่อนดีกว่า
ได้ได้โอเคระหว่างดูพี่ผมทำความรู้จักกับอ่า cabin ไปด้วยเนาะ โดย cabin เนี่ยพี่คำจำกัดของของ
เชิญครับเชิญครับ
cabin เนี่ยครับมันมีลักษณะพิเศษอะไรบ้างถ้าแบบคนไม่รู้จักคนเป็นเล่นเต็นท์ธรรมดาพี่ก้อยช่วยอธิบายหน่อย
ก็ ลักษณะของมันนะคะเนี่ยง่ายๆเลยมันจะเป็นเสา
Cabin มันตรงๆมันเป็นทรงกระท่อมเป็นทรงบ้าน
กระท่อมนะพี่นะอ่าโดยความหมายแล้วอ่า
มันจะเป็นหลังหนึ่งที่มันจะเป็นที่มีเสาลักษณะของเขาก็จะเป็นเสาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยจะเป็นเสาถ้ามันเป็นเสาคือมันจะเป็นบ้านหลังหนึ่ง
ครับผมอ๋อ ครับอ๋อเป็นกระท่อมเป็นบ้านนะคะพี่นะ
เป็นบ้าน ใช่ เราเน้นแค่เป็นเสา
ปกติเต็นท์
แต่แต่แต่มันไม่จำเป็นต้องใหญ่อย่างนี้เล็กก็ได้แต่แต่เป็นทรงเหมือนเหมือนผมจะเรียกยังไงอ่ะมันมันเหมือนเป็นโครงบ้านเลยนะถ้ามองเป็นบ้านนี่ก็ถือว่าเป็นตีเป็น
ได้
ใช่ค่ะ
cabin ไม่ว่ากัน
ก็จะแยกออกไปอันนี้สองห้องแล้วก็เป็นหนึ่งห้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ครับผม อ่าอ่าอ๋อแล้วแต่ตรงนั้นก็แล้วแต่
ค่ะ เนี่ยเราจะมีแอดมินประจำของเราแปดหลังก็คือแปดคน
อ๋ออันนี้แบบให้ดูกันเลยใช่ใช่ใช่เป็นแปดแปด
อ่า ใช่อย่างพี่เนี่ย ที่พี่ รวบรวมกลุ่มมาได้ก็เพราะว่าพี่กางเต็นท์คนคนเดียว
ครับผม
แรกๆคือแฟนพี่จะไม่ชอบกางเต็นท์มันยุ่งยากลำบาก
ครับผม ครับผม ใช่ใช่
เห็นมันใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ
ครับผม
กางง่ายมากค่ะคนเดียวกางได้
ครับผม โอเค
ค่ะก็เลยเริ่มจากเน่าๆเนี่ยค่ะ
ได้ได้ได้ <laughs> ครั้งนี้
ใช่ใช่ใช่
meeting ครั้งที่เท่าไหร่แล้วพี่
ครั้งที่ห้าแล้วค่ะ
เรา meeting ปีละครั้งใช่ไหมพี่หรือไงวะหรือว่า เราเจอกันไม่บ่อยแต่เจอกันทุกเดือน <laughs> ไม่บ่อยยังไง
เราจะมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งเป็นงานหมาหอน
มาหอนอ๋อ
อ่านั่นจะเป็นคอนเซ็ปต์ของเต็นท์เราเลยเพราะว่า
มาหอนนี่ช่วงไหนนะพี่
หมาหอนเราจะอยู่มกราค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้ามาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าฝนมาท้าฝนกัน
ใช่ค่ะ
นะพี่ทุกปีทุกครั้งก็ประมาณเนี้ยเริ่ม
ใช่ใช่
เราต้องท้าฝน
หน้าฝนนะพี่ทั้งทั้งทั้งที่นะแล้วก็
ใช่ เนี่ยค่ะเห็นไหมแบบมันจะกันฝนไม่ได้อะ
มันมีมันมีความต่างยังไงพี่ของแอดมินทั้งแปดแปดแปดท่านแปดคนนี่พี่อ่าพี่ก้อยลองลองลองชี้แจง
นี่ไงของพี่เนี่ยเป็นคนเริ่มใช่ไหมพี่คนเริ่ม
โอเคอ่า
เริ่มจากราคาพันแปดแต่ตอนนี้หลังนี้หมื่นแปดไม่
เอา สิบเท่า
ใช่
โอ้โห
ราคาเขาไปประมาณนั้นค่ะ
ทำไมพี่ถามเลย
ก็เพราะว่าความวินเทจของเขากางแล้วเป็นตัวเดียวในประเทศไทย
ว้าวนะมันมันเป็นของ rare item แล้ว
ใช่
rare rare แล้วมัน
สินค้าไม่ได้ผลิตแต่วันนี้ไม่ได้ไม่เลิกผลิตแล้ว
ไม่มีแล้วคืออาจจะหนึ่งเดียวในโลกก็ได้เพราะตัวอื่นมันบูดสลายมันมันอะไรมามาโอเคก็จะเป็นลักษณะนี้นะเข้าใจกันง่ายๆ
ใช่เลิกแล้ว ใช่ ค่ะ
สมาชิกสมาชิกสองหมื่นกว่าคน วันนี้มารวม
ใช่
มาทั่วประเทศไหมพี่
โอ้โหของเราเนี่ยนะคะส่วน
เท่าที่สะดวกเลยยังครับ ครับผม
มากันหมดค่ะทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคใต้เนี่ยไม่เคยขาดเลย
ใครไม่เคยขาดเลยมาจังหวัดอะไรครับภาคใต้จังหวัด
ใต้สุด
เราจัดงานสิบครั้งเขาก็จะมาสิบครั้ง
อะไรพี่ ครับผม
นราธิวาส นราธิวาสนี่
โอ้โหนะพี่
จริงครับ
ตลอดค่ะสุราษฎร์
แล้วเราไม่คิดจะไปเยี่ยมเขาบ้างเหรอครับ
ไปครับไป
ไปนะพี่ไปนะ
เราไปค่ะเรามีการทำเคบินสัญจรใช่ใช่
เราก็เป็นสัญจรโน่นเนี่ยนั่นนั่นโอเคใช่ใช่หลักๆเอ่อวัตถุประสงค์กลุ่มนอกจากได้เพื่อน
เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆดีกว่าค่ะ
ได้อ่าได้ได้ได้พี่ ได้ได้
ไปเดินกันไป
วัตวัตถุประสงค์กลุ่มอ่ะพี่เรามีกิจกรรมที่มันเป็นเพื่อสังคมด้วยยะพี่ก้อย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเล่าเล่าหน่อยพี่ช่วยช่วยช่วยเล่านิดนึง
หนึ่งปีอ่ะเราจะขึ้นดอยกันหนึ่งครั้ง
โอเค
ไปทำอาหารให้เด็กแล้วก็ไปสร้างโรงเรียน
ครับผมอืมอ่า
ก็ประมาณนี้ค่ะเราจะทำกันอย่างนั้น
ซึ่งเสียงเพลงเนี่ยก็ร่วมทำบุญได้นะพี่นะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะสามเพลงยี่สิบบาทสำหรับขึ้นดอย
อ๋อเหรอพี่ โอ้ โอ้ก็ก็เหมือนเหมือนสะสมเงินนะพี่นะ
ใช่
อ่าอันนี้ก็อีกทรงหนึ่ง
โอเค อ่านี่ส่งหนึ่งอ่าพี่แวะแวะได้นี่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 
อ่านี่เรียกว่ากุฏิกุฏิก็เหมือนเดิมเห็นไหมคะมีเสา
ซึ่งเราซึ่งจริงๆเราไม่รู้เรียกอะไรเราก็มาตั้งว่าเป็นกุฏิเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเหมือนพระ
<laughs> เหมือน
เขาชื่อ
ธุดงค์
พระธุดงค์พระธุดงค์
เขาชื่อว่าทรง umbrella
เออ
umbrella อ๋อเป็นเหมือนร่มเป็น umbrella ใช่
ใช่ ใช่ค่ะเป็นทรง umbrella แต่ว่าเราเลือกเราเลือกให้มันง่าย
แต่เมื่อกี้เราเดินเลยลูกเสือมาหนึ่งหลัง
อ่ามีลูกเสือด้วยใช่ไหมพี่
หน่อย ใช่
ลูกเสือครับ
แล้วก็จะมีเสือ
ลักษณะพวกเนี้ยก็ไม่จำกัดว่าจะเป็นของยุโรปของอเมริกาของอะไรไม่เลยพี่
ไม่ฮะไม่ฮะ ถ้าได้เงินมาได้อะไรมา
ไม่ค่ะ
แล้วถ้าผมมี
เราก็
cabin ถือว่าเป็น cabin ใหม่ผลิตใหม่ก็เป็น cabin ได้ ไม่จำเป็นต้อง retro vintage
ไม่
คือตอนนี้พี่จะพูดให้ฟังมีหลายแบรนด์มากเลยที่ผลิตขึ้นมาใหม่มาตอบโจทย์ของพวกเราเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าของใหม่ๆเขาเป็นยังไงกัน่ไอ้วันนี้เราดูชมความวินเทจของเราก่อน
ไม่เลย ครับผมพี่ก้อย ครับผม ครับผม ครับ อา ก็ก็เหมือนมีใช้นามสกุลร่วมกันว่าเป็น cabin เหมือนกันอ๋อ
ใช่ถ้าคุณมีเสาอ่ะคุณคุณคือ cabin หมดอะค่ะ
นี่เหรอพี่นี่คือหัวใจมันเลยถ้ามีเสาอย่างเงี้ยนะ
เข้าใจไหมคะ ใช่เนี่ยเนี่ยคือบ้านเรามีเสาทุกหลังเห็นไหมคะเราจะมีเสากันแบบเนี้ย
อ๋อ ครับพี่ก็ถือว่าเป็น cabin เลยมีเสาในตัวโครง body ของเต็นท์นะพี่นะ
ใช่ ค่ะ
อ๋อจะเป็นห้องเดียวสองห้องหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
ใช่ต้องมีเสาหมดเห็นไหมคะมีเสา
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนำเสนอของหมู่บ้าน
ตัวนี้ตัวนี้ยิ่งตัวนี้ยิ่งวินเทจเลยครับ
อ่าอ่ามาตัวนี้แนะนำมาแนะนำกันหน่อยตัวนี้ถือว่า rare rare เลยพี่
อ่า อันนี้ขอขอเชิญแอดมินอีกคนนึงมาแอดมินเชิญหน่อย
แอร์
สวัสดีพี่แอร์สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วมาพี่แอร์นี่คืออะไรพี่ตัวนี้
ใช่อันนี้ต้องเข้าใจ
เต็นท์
cabin อะไรเอ่ย
เต็นท์ประมาณทรงยุโรปอะครับ
อันนี้ได้ของอะไรสีสันอย่างนี้พี่อ่า
ก็แนวแนวเรโทรครับ
มายุโรป เลโทรได้มาจากใครพี่
ยุค พี่พงษ์
พี่พงษ์อีกแล้ว <laughs> วันก่อนมอส <laughs>
เจ้าเดิมครับ แล้วก็ ครับ ก็ยุคประมาณนักยุคหกศูนย์
หกศูนย์นะพี่โอ้โ
เก่าครับ
นานมากครับ
ห
ถ้าตัวเนี้ยในในกลุ่มเค
แล้ววันนี้คุณปู่มาเจอฝนเลยฉ่ำไปเลยนะชุ่มฉ่ำคุณปู่
เจ้า
ใช่
เจอฝน
เจ้าของเดิมก็พี่เสือใหญ่บิ๊กไทเกอร์ครับ
อ๋อพี่ชนพี่ชนอ่าตาชนตาชนโอเคก็นี่ถือว่าเป็นหนึ่งของพี่แอร์นะพี่นะวันนี้มาก็พี่แอร์นี่ถือเป็นแอดมินใช่ไหมพี่พี่ก้อยอ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะเป็นแอดมินสำหรับ
แอดมินใหญ่ความหวังของหมู่บ้าน
ถ้าเราจะเรียกเราเรียกตัวนี้กันนะคะเราจะเรียกว่าห้องครึ่ง
ก็วางของว่านแล้วพี่ ครับ ห้องครึ่งอ๋อหนึ่งห้องก็ว่าอีก
ใช่ค่ะ
half ตัวนี้ก็คือ
แต่ความความสวยของเขาเขาจะอยู่ในแนวของพวกเรโทรแต่เขาเรียกว่าห้องครึ่งตัวนี้จะเป็นห้องครึ่ง
ไป ตัวนี้ถ้าแบบ บัญญัติสักกี่ตัวหรืออะไรยังไงพี่ห้าหกสิบปีตัวเนี้ยเหลือสักกี่ตัวหรือมันจะอยู่ที่ไหนบ้างหรืออะไรเคยเคยนับญาติกันไหมพี่ว่าญาติเขาอยู่ที่ไหนบ้างจังหวัดอะไรบ้างประเทศไหนบ้าง
ไม่น่ามี
ตรงนี้ไม่น่ามี
ไม่น่า
ไม่น่ามี
น่าน่าจะมีหลังเดียว
มีอ่ะ
ถ้าเมืองไทยมีหลังเดียวครับ
หลังเดียว
หลังเดียวน่าจะ
โอ้ยพี่พูดอย่างนี้ก็ป้ายยากันเนี่ยปั่นใหญ่เลย
ญี่ปุ่นเราก็ยังต้องหาเลยว่ามันจะมีกี่หลัง
ญี่ปุ่นเนี่ย อ่าโอเค
ทุกๆหลังของเคบินเหมือนกันหมด
นะโอเคพี่แอร์
ลักษณะนี้
บางชิ้นบางสุ
เก็บดีๆนะพี่ระวังโดนเสียบ
บางชิ้นบางส่วนเราต้องไปเอามาจากห้องประมูลใช่ครับผม
ห้องประมูลอ่าอีบงอีเบเดี๋ยวมันเคยคุยกับพี่แอร์นะว่าเออต้องต้องเป็นยังไงใช่
ใช่ eBay ด้วยแล้วก็ Yahoo Japan อะไรพวกเนี้ยเราก็มี
ใช่ใช่ ใช่
มีแมวมองนั่งเฝ้ามอนิเตอร์อยู่
โอเค ก็ห้องครึ่งนะพี่แอร์นะ
ค่ะ
พี่พี่ก็พา
เนี่ยเรายังมีคอนเซปต์ของเราเหมือนเดิมเห็นไหม
โอเค
เสาเห็นเสาไหมคะ
อ่าเสา
เรายังมีเสาเหมือนเดิม
งั้นงั้นพี่พี่ก้อยผมถามเป็นความรู้งั้นพวก พวกแบบเอ่อ อะไรนะไอ้สสปริงบาร์อาจจะเป็นแบรนด์ไปนะพี่แต่ว่าถ้าขึ้นอย่างนี้นะอ่าอาจจะ
อะไรดีคะ นี่ค่ะคือเฟกบรา นี่คือเนี่ยเนี่ยทรงเขาเห็นไหมเห็นหรือยัง
โอเค นี่ถือว่าเป็นมาจากตระกูลของ cabin หมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่แอน
เป็นหนึ่งใน cabin ที่เรามา
เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้พี่วิโรจน์อ่ะพี่วิโรจน์
อ่ะพี่ไพโรจน์อ่ะพี่ไพโรจน์
พี่วิโรจน์เป็นเจ้าของหลังนี้อ่ะให้พี่วิโรจน์คุย
ใช่ ไปของอันนี้จากผ้านี้ที่เก็บไว้ก็มีได้ผ้าเก็บมา ก็เก็บมันไว้ รอหาเนื้อคู่
อ๋อ
แล้วสักพักหนึ่งก็มีคนส่องใน
ใช่ความยากความยาก
Yahoo Japan ก็ไปเจอไอ้พวกเนี้ยกองอยู่กับพื้น
ครับผม ครับผม
แล้วเขาก็เอามาประมูล
ครับผม
เราก็ให้พี่เขาบิดกลับเข้ามาแต่เฉพาะโครงเนี่ยกลับเข้ามาไอ้นี่ก็นอนรออยู่
ครับ
เพราะบางครั้งเรื่องราวของพวกเราเนี่ยมันจะมีเรื่องราวเต็นท์แต่ละตัวมันอยู่กับใครมายังไง
ครับพี่
ส่วนใหญ่มันจะมาไม่ครบเพราะมันมันมันทำมานานแล้วมันก็ค่อนข้างจะเก่าอายุมันเยอะ
ครับ มันเก่ามาก
หลังนี้รอสี่ปี
<laughs> สี่ปีกว่าโครงจะมา
กว่าจะได้ขึ้น
กว่าจะได้กลางกลาง
โอ้
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับพี่
จริงๆเราก็ทำได้นะพูดถึงนะแต่เรามัน
แต่ไม่ทำ
แต่ไม่ไม่ไม่ใช่
มันไม่มี story
มันไม่ มันไม่ไม่ไม่
ไม่ทำมันก็
ค่ะใช่
story
นิ่งนั่งนิ่งๆเนียน
เราก็รอ
story เขามาจากประเทศอะไรพี่
ๆอันนี้
แต่ละส่วนน่าจะมาต่างกันหรือเปล่าพี่หรืออะไร
ต่างกันอันนี้อันอันนี้โครงมาจาก Yahoo Japan
ครับผมเจ้า Japan อ่ะ
ผ้าใบผ้านี้ไม่มั่นใจน่าจะน้องเอามาจากตู้ก็คงจะมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันเพราะว่าติดตู้คอนเทนเนอร์มา
ครับผมอ่าฮะ ครับผม ครับ อันนี้ชื่อเสียงเรียงนามเขาโดยรุ่นเขาเรียกอะไรนะพี่ ตัวนี้
Flex
แฟก บาร์
ค่ะ
Flex bar ใช่ป่ะเอาก็คือเหมือนทรง spring bar เหมือน
ใช
ใช่
่ใช่
อย่างที่ที่ปัจจุบันนะนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ที่มีกันมาแล้วก็คือลักษณะอย่างเงี้ยเป็นบาร์ที่มามาต่อ
ใช่เนี่ยมีเสาเหมือนเดิม
โอเคมีเสาเหมือนเดิม
ถ้ามีเสาก็คือใช่ของเราอ่ะ
อ่ะก็ถือว่าเนี่ยโอ้ก็เปิดตัวนี้อายุอานามเท่าไหร่ได้พี่
อายุอานามก็ถ้าถ้าฟังดูแล้วพื้นยางก็น่าจะสักยี่สิบอัพ
ยี่สิบ up นะก็
ประมาณนะครับอัน
แต่ไม่มีผลิตแล้วหาไม่ได้
อืม อืม ก็หาไม่ได้ได้
หาไม่ได้หายาก
ก็จะเก็บกันไว้ไป
ก็ถือว่า โอ้โหตื่นตาตื่นใจอีกอ่าครับพี่ครับพี่ก้อย
ดูนะ ทำไมเราถึงเขาถึงมาอยู่ในกลุ่มเรา
ครับผม
เพราะว่าเขามี
เพราะว่าเขามีเสาอยู่ตรงกลาง
เห็นไหมครับ
อ๋อใช่อ๋อเห็นครับพี่อ๋อ
เห็นไหมคะ
ครับผม
น่ะ
อืมอืมครับครับครับ แต่เราเรียกส่วนใหญ่คนรู้จักก็เป็นเป็นกระโจมเป็นกระโจมครับผม
เป็นกระโจมค่ะ
อืม ก็เป็นอีกอีกอีกหนึ่งรูปแบบของ cabin รวมกับ cabin ใช่ใช่
ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
เมื่อกี้ก็เบรกที่แล้วก็ได้คุยกันเรื่องราวต่างๆของ Cabin Camp Thailand นะครับหรือเรื่องราวของ Cabin Camp Thailand ผมผมว่ากลุ่มพอพอรู้เรื่องราวแล้วผมว่ามันมันมายาวนานแล้วก็ได้แตกแขนงต่างๆไปเกี่ยวกับเอ่อเต็นท์แล้วแต่ความนิยมหรือว่าสไตล์ของผู้ใช้ นี่คือหนึ่งเรื่องราวความตั้งใจของ Rare Camping นะครับที่พามาดูงาน meeting ครั้งนี้อีกเยอะมากอีกเยอะมากมายครับเรื่องราว แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกันครับเรามีโอกาสนำ Cabin เต็นท์ตัว cabin เต็นท์ตัวนี้นะครับเป็นของ Castle Camp นะครับมายา Canvas นะครับตัวนี้โอ้โหใหญ่โตเลยครับก็ลองทดลองวันนี้ก็มีโอกาสมางานทั้งทีก็ได้หลับได้กางใช้กันแหละครับวันนี้นะครับตัวนี้ก็โอ้โหถ้า สีตัวนี้ด้วยวันนี้ผมได้มาคือเป็น olive green นะครับแล้วก็ลักษณะเป็น canvas นะครับเป็นผ้า canvas แล้วก็ขนาดกางออกมาเนี่ยฮะสามหกศูนย์นะครับสามเมตรหกนะฮะแล้วก็ขนาดความกว้างก็สองเมตรสามแล้วก็ความสูงสองเมตรสิบนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมว่ามีข้อดีงามคือประตูรอบด้านชอบชอบมากนะครับแล้วก็มีเหมือนเหมือนเป็น terrace ข้างหน้าออกมาทั้งซ้ายทั้งขวาเราปรับได้หมดนะครับเหมือนสไตล์ผมเนี่ยเอาแบบเอาแบบแล้วแต่สไตล์ท่านนะครับแล้วแต่สไตล์ใครก็คือผมก็จะใช้ terrace เป็นด้านหน้าหรือใครจะเอาด้านหน้าไว้ไว้สำหรับด้านหน้าอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็โปร่งโล่งสบายครับลม flow สบายถ้าสนใจก็เข้าไปดูในเพจของ Castle Camp นะครับเข้าไปดูในเพจเขาได้แล้วก็เขาจะมีเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆอีกหลายส่วนนะครับวันนี้ก็แนะนำกันผมว่า ห้าหก คนนี่นอนสบายเลยแล้วก็เข้าของอุปกรณ์เครื่องใช้เนี่ยยัดใส่เข้าไปได้แล้วก็ โดยผ้าโดยอะไรเงี้ยก็แข็งแรงสบายมากนะครับนี่คือ แนะนำเลยครับมายาครับตัวนี้ Olive Green นะครับที่เอามาแล้วก็อีกอีกหลายๆส่วนที่ร่วมเดินทางมานี้ต้องขอบคุณด้วยเหมือนที่นั่งสบายๆสวยงามที่เห็นกันเดินทางกันมาทุกครั้ง Nomadic Camp Design นะครับก็ถือว่าเป็นลักษณะเก้าอี้ที่เรา custom ได้จะเอาแบบไหนลายไหนจะเอารุ่นไหนลักษณะเป็นเก้าอี้เก่าเก้าอี้ใหม่ก็ลองไปชมกันได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนลายตามที่เราต้องการได้แล้วก็มีคนดูแลอย่างผู้ชำนาญการเลยนะครับ Nomadic Camp Design ก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับโต๊ะสวยๆเงี้ยที่เราเห็นก็ของ Custom Metal นะครับถือว่าเป็น คนรุ่นใหม่กับงานเก๋ๆดีไซน์นะครับมีทั้งงานเป็นงานไม้งานเหล็กผสมกันไปแล้วก็ตัว top ตัวตัวนี้ตัวตัว L ตัวนี้ตัวต่อตัวนี้ฮะที่เราวางเข้าของอยู่ในวางชุดกาแฟอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแล้วก็มาประกอบและสำหรับ Custom Metal เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบ เราสามารถมีออเดอร์หรือว่าผลิตแบบ โอ อี เอ็ม ได้เลยนะครับก็ถือเป็นงานเหล็กคนรุ่นใหม่ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องราวของ Cabin Camp Thailand ครั้งนี้มีเรื่องราวอีกเยอะมากมายนะครับณที่นี้ทานทิวผา แคมป์แอนด์คาเฟ่ ชลบุรีอ่ะไปดูกันต่อครับ วันนี้มากันมาเยอะกันไหมพี่สมาชิก
ก็ถ้าเป็นเอาเป็นเต็นท์ก่อนนะคะหนึ่งร้อยหลังถ้วนพอดีเลยค่ะ
ครับผม ร้อยหลังว้าวตัวเลขสวยแต่อ่าร้อยหลัง
ใช่เพราะว่าด้วยสถานที่แล้วก็บรรยากาศอย่างเงี้ยเราก็เห็นใจเนาะ
บรรยากาศนะ ใช่อ่าแล้วก็เข้าใจแล้วก็
บางที เต็นท์เราต้องมาเปียกอะไรเงี้ยเราก็จะ limit ให้แค่หนึ่งร้อยหลัง
ใช่บางคนอ่ะ หนึ่งร้อยได้แล้วแล้วก็หนึ่งร้อยหลังก็ประมาณร้อยกว่าท่านเกือบสองร้อยท่านนะ
ค่ะ ก็ประมาณสองร้อยท่านค่ะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้หลักๆมีกิจกรรมอะไรบ้างพี่หลวมๆสบายๆอยู่แล้วใช่ไหมกลุ่มเราครับผม
ประมาณนั้น กิจกรรมเราอะคือกลุ่มเราเป็นอะไรที่สบายที่สุดอะ
ครับผม
คือมาเขาต้องการแค่มารวมกัน
ครับผม
มารวมกันแล้วได้คุย
เหมือนพบปะกันนะ
ได้พูดว่าไอ้เต็นท์เนี่ยมันมายังไงแล้วมันโดนหลอกไหม
อืมมาขิงกันหน่อยมาขิงขิงขิงไง
ใช่ นั่นค่ะอ่า
ก็แค่นี้แหละสนุกแล้วนะ <laughs> อันนี้ลูกเสือใช่ไหมพี่อันนี้คุ้นเคย
ใช่เรามาถึงลูกเสือแล้ว น่ะนี่ไงลูกเสือ
อ๋อ
ตัวนี้ก็
โอเค
เป็นของผมเอง
อ๋อใช่ใช่
ได้มาจากตู้ญี่ปุ่นครับ
อ๋อตัวญี่ปุ่น
เอ่อ
ไอ้นี่สีสันมันบอกประเทศบอกบอกตนได้ไหมพี่ก็ได้ไหมหรือว่าแล้วแต่
ก็ ก็น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เพราะว่าได้มาจากตู้ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะพี่อ่า
แล้วก็
ครับพี่
ที่ชอบลูกเสือก็เนี่ยมันมีสีสวยแล้วก็
มีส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 ันสวยงาม
พอมันเป็นผ้าแคนวาสเนี่ยมันกันฝน
กันฝนครับพี่อืมใช่ใช่ใช่
ครับผมก็ชอบ แต่ตัวนี้จะไม่ไม่มีพื้น
ไม่มีพื้นอ๋อ
ต้องเอาพื้นมาปูข้างในเองครับผม
โอเคก็เหมือนเป็นเป็นทรงครอบเหมือนลูกเสือรอดอตอนผมเรียนก็
ใช่ครับ
คือ
อย่างนี้ก็ไปเลย
ลูกเสือเนี่ยเราต้อง บอกตามตรงเลยว่าเขาเป็นบรรพบุรุษของเรา
ใช่
ครับผม
เขา
เริ่มแรก
อืม
เป็นเริ่มแรกของ CABINCAMP
เริ่มแรก
ครับผมอ๋อ
ไม่ใช่ว่าเรามีลูกเสือแล้วเรามาตั้งไม่อย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่คือเราดูประวัติมาแล้วลูกเสือเนี่ยคือเป็นเหมือนปู่ย่าตาทวดของเราก่อนที่
ครับผมไม่ใช่ครับผม อืม อืมคุณปู่คุณย่าคุณทวดเลยแหละรุ่นเก่าเลยแหละอ่า
ใช่ ก่อนที่จะมามีสองห้องสามห้องอะไรที่สวยๆงามๆนี่คือลูกเสือค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืม ทำไมเลือกมาที่นี่ครับพี่พี่ก้อยเลือกมาทิว ทานทิวผา
คือที่เนี่ยบรรยากาศดี
ครับผม
แล้วก็มีหญ้าเขียวๆแล้วก็ลานเขาจะเสมอ
หญ้าเขียวๆครับ
มันทำให้
อืม
cabin อะมองดูแล้วคือ cabin อะไม่ว่าคุณจะทำทรงแบบไหนก็สวย
ครับ
ดูสิคะมันจะแบบว่าเห็นไหม
นะมัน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 เหมือนเราได้เป็นบ้าน
อ่าไม่ต้องมีพ็อปค่ะไม่ต้องมีพ็อปคุณก็ดูสวยงามเห็นไหม
โอ้ โหใช่ใช่งานนี้ไม่มี prop บางบางบาง meeting เขา prop กันเยอะนะพี่
อ่าใช่
รอบนี้นะอ
ไม่ต้องมีพ็อปืเลยคือกางไปเฉยๆอย่างเงี้ยคุณดูสิสง่างามสวยงามหมดทุกตัวเลยแต่ว่าวันนี้เราต้องเข้ามาดูหมู่บ้านนี้
มโอเค ครับพี่อ่าครับผมอ่าได้ได้ได้ ครับ หมู่บ้านนี้ต้องไม่พลาดต้องไม่พลาด
เพราะว่าหมู่บ้านนี้นี่พ็อปเยอะที่สุด
prop เยอะอ๋อถือว่าเป็นโซน prop เยอะ
อ่าใช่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 
อ๋อโอเค
นี่เราก็จะคือตอนเนี้ยฝนเนาะมันจะตกมันก็มีบางอย่าง
ครับผม นี่คือสิ่งที่เราต้องการ
ใช่
ถ้าไม่มีอย่างเงี้ยเราไม่มา
แหมได้พอดีได้
ได้วันนี้ได้บรรยากาศได้ได้อันนี้เราเราบรรดาเจ้าของกันนะพี่ก้อยนะใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เจ้าของเขานั่งกันอยู่
นะก็
เอ
ถือ๊ว่าโอ้แต่ละหลังนะก็
เขา ใช่ใช่
ก็มีความสวยงามตาม character นะพี่เนาะแต่ละท่านแต่ละคนอะไรเงี้ย
ถ้า ถ้าฝนจะไม่ลงเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเต็มไปด้วยของหมด
ใช่ใช่ใช่ เขาพอมาอย่างเงี้ยแต่ละหลังก็ถือว่าเป็นของเก่าของไม่ผลิตของเก็บของ
ไม่
ใช่ครับ
หายากอะพี่ของ
ไม่ค่ะ
rare item น่ะ
อย่างเช่นตัวนี้ก็มีสองตัว
แล้วแล้วแล้วพี่พี่ก้อยแบบไม่ห่วงเจอฝนเจออะไรเงี้ยมัน
ไม่ค่ะต้องเขาเป็นผ้าที่ต้องโดนฝนโดนแดด
ไม่ ต้องโดนฝน ห้า
อย่างเช่นหลังนี้
ห้าหกสิบปีก็จะแบบซีลหรืออะไรมันมันมีผลไหมพี่ผม
อ่ามีผล
มีผลครับ
มีผล
มีผลหมดนะคะ
ใช่พวกนี้ปัจจุบันมีมีมีการดูแลมีช่างมีอะไรไหมพี่ที่แบบคอยดูแลพวกนี้หรือว่า มีอยู่บ้างใช่ไหมพี่ใช่ใช่
มีค่ะแล้วก็ด้วยความรักของเจ้าของอ่ะทุกคนเขาจะดูแลของเขาอย่างดีอย่างอย่างสมมุติการมาโดน
ครับผม ครับอืมแต่ละคนก็มีทิศทางดูแลกันนะนะหามี
เริ่ม
ใช่
ช่างมีครับ
เริ่มมีบางคนเริ่มทดลองว่าจะใช้กาวแบบไหนในการที่จะมาทาให้มันทนกันน้ำ
อ๋อครับผมอืม
เพราะสมัยก่อนนี่มันก็จะเป็นผ้าที่ข้างในเนี่ยมันก็มีกันน้ำมาด้วย
ครับผม ครับผมอ่าอ่าอ่าโอเคก็
พอนานวันไปมันก็เริ่มเสื่อม
มันมันค่อนข้างหลากตาบางครั้งเราไปงาน
ใช่ครับ
meeting เอาไม่ได้ว่ากันนะครับแบบเต็นท์ใหม่ๆแบรนด์ใหม่ๆมา meeting กลุ่มที่ที่เป็นมีอยู่ในปัจจุบันก็จะเห็นคล้ายๆกัน ตึ๊ดๆๆๆๆ แต่พอมางาน Cabin Camp นี่โอ้โหแบบ
ใช่
โอ้หลากหลาย
มันมันแทบจะไอ้นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรอย่างนี้เลยแต่วันนี้ขออนุญาตเอาแค่บรรยากาศเพราะเดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกหลายๆงานเพราะพี่ก้อยจัดแบบ
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยว
ทุกสัปดาห์
ไม่
เกินไป
พี่จัดปีละแค่สองครั้งค่ะ
โอเคสองครับ
ค่ะ
โอเคก็เดินดูกันก็เอาแบบเห็นนะเห็นเห็นเป็นบรรยากาศไปว่าดี
อ่า เนี่ย ใช่ คือหมู่บ้านนี้เราพลาดไม่ได้เราต้องเข้ามาชม
วันนี้พลาดไม่ได้วันนี้เขาดูแลเป็นอย่างดีเนาะเป็นหนึ่งอีกอีกหนึ่ง meeting งานนะวันนี้
ใช่ใช่พี่
ถือว่าคึกคืน
ก็คือคืนนะฮะ
คึกคืนวันนี้ character ถ้าเราเห็นกันก็คือเป็นลักษณะชัดเจนเลยเป็น cabin
Cabin ล้วนๆเลยฮะวันนี้
cabin ใช่ไหมพูดถึง cabin บ้านเราหน่อยถือว่าเยอะ
ก็เยอะนะ
เยอะนะแต่ส่วนใหญ่คน
ใช่
cabin นี่ลักษณะไงคนบอกมีครอบครัวหรือว่าคนที่แบบอยู่แบบนอนสบงสบายอะไรเงี้ย
อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวครับ เพราะว่ามันมีลักษณะที่ใหญ่และมีห้องในตัวอะไรเงี้ยฮะมันจะมีฮะเราตามลักษณะ
ครอบครัว ใหญ่ ใช่ใช่ ครับผม มันจะมีแล้วแต่ห้องครึ่งสองห้องโน่ห้องอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
ถูกต้องถูกต้อง
character แต่ส่วนใหญ่ cabin ที่นี่งานนี้ถือว่าหลากมากทั้ง cabin ใหม่ cabin เก่า
ถูกครับ
นะถ้าแยก
ใช่
cabin มันน่าจะมองอะไรเป็นหลักถ้าแบบโอเคเต็นท์นี้เต็นท์ cabin อยู่ในจำกัดจำพวกของเต็นท์ cabin
Cabin มันจะมีทั้งปีเก่าปีใหม่
ปีเก่าปีใหม่
ใช่ครับ ปีใหม่ก็จะเป็นแบรนด์อ่ามีจีน
อืม
ที่ทำใหม่ๆฮะ แล้วก็มีพวกโอกาวาที่ยังทำอยู่
อ่า อ่า อ่าอเมริกาก็มีถือว่าเป็นเป็นยังยังเป็นอยู่เป็นแบรนด์เก่าแต่ว่ายังมีงานใหม่อยู่
ใช่ครับ มีเหมือนกันใช่ครับ ใช่ครับมันจะเป็นงานงานใหม่
เหมือนพวกสปริงบาร์พวกเอ่อ Camp Design พวกนี้ก็ถือเป็น cabin
ใช่ครับ
แสดงว่า cabin เยอะมากถ้าแบบพูดถึงทั้งหมด cabin จริงๆก็ถือว่าเยอะ
เยอะเยอะเยอะพี่เยอะ
เยอะนะถือว่า
ใช่
ออกมาก็ถือว่าเกือบจะทุกประเภทอ่ะ
ใช่ใช่
ผมว่าน่าเป็น cabin เป็นหลักเลย
พื้นฐาน
พื้นฐานพื้นฐานพื้น
ใช่ฮะเต็นท์โครงคือพื้นฐาน
ถือว่าสู้กันตายเลยสู้ตายเลยวันนี้หน้าฝน
สู้ตายครับ ส่วนใหญ่ก็เจอฝนตลอด
ฝนตลอด
ใช่
<laughs> เจอฝนตลอดแล้วก็
Cabin
ครับผม
อ่าเป็นอะไรที่เขาเรียกอะไร เมื่อกางรวมกันเมื่อไหร่ มันจะเป็นการเรียกฝน เป็นทำพิธีเรียกฝน
<laughs> อันนี้ นี่ดีไม่ดี
อ่า ทุกครั้งที่
<laughs> ทุกครั้ง
ที่มีการรวมตัวกันเยอะ
รวมกันครับ
ฝนตลอดไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนทำไมไม่รู้เหมือนกันใช่เจอ
จะจะเจอฝนดังดังหน้าร้อนก็ยังเจอฝนจะอ่าเดี๋ยวถึงคำสั่งก็สนุกสนาน
เหมือนถูกคำสาปไหม ใช่ฮะ
ถือว่าเอาคุณปู่คุณย่ามาอาบน้ำอาบล้างล้างตัวมาสร้างความสดชื่นกันไปใช่ใช่ความเป็น
มาล้างตัวใช่ฮะ ใช่ครับ
cabin ถือว่าหลากมาก
อ่ะครับ
ครั้งนี้ยิ่งเป็นงาน meeting ครั้งนี้นะ
ใช่ครับ
ใช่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 พูดถึงความหลากหน่อยของ cabin นี่ถือว่ากระจายอยู่ทั่วเกือบทั้งโลกอ่ะมันมันมีเต็นท์ cabin มา
ใช่ครับ
ครับผมอืม character ถ้าหลักๆ cabin น่าจะเป็นประเทศอะไรหรือเป็นโซนอะไรครับ
อย่างที่เห็นตอนเนี้ย
ครับผม
ญี่ปุ่นครับเป็นหลัก
ญี่ปุ่นอ่าผมผมผมเพิ่งเห็น
ใช่
งาน cabin ญี่ปุ่นหนักๆคืองานนี้
ใช่ครับ อันนี้คือญี่ปุ่นเลย
ครับผม
ส่วนใหญ่คือญี่ปุ่นทั้งหมดที่เห็น
อืมจากจากฟังก์ชันผมว่าฟังก์ชันมันอาจจะอยู่กว้างขวางหลับนอนสบายแยกเป็นห้องชัดเจน
ใช่
living room เป็นห้อง
อ่าใช่ครับมีห้องนั่งเล่นมีห้องใช่
ใหญ่สองห้องห้องนั่งอะไรอย่างเงี้ย ฟังก์ชันอย่างอื่นความเป็น cabin ที่ตอบโจทย์คนใช้มีอย่างอื่นไหมครับความแข็งแรงได้ไหมครับ
แข็งแรงก็แข็งแรงครับ
แข็งแรงเงี้ยถือว่าเป็นฟังก์ชันคือโอเคเอ่อใช้งานได้
ใช่ ใช้งานได้ครับ
กว้างขวางนอนแต่แล้วก็ได้ความแข็งแรง
ใช่ เพราะว่าด้วยโครงเหล็กหรืออะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับฟังก์ชัน
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ร้านอาหารพรณีสุขุมวิท ยี่สิบสาม
เป็นบรรยากาศเนี่ยนะครับ คนรักชอบเอ่อเต็นท์แบบลักษณะเป็น cabin นะครับถือว่าเป็นกลุ่มพี่ๆรุ่นรุ่นใหญ่ๆนะครับ ที่เราได้มีโอกาสมาพูดคุยด้วยนะครับ แล้วก็การเดินทางของ Rare Camping ทุกครั้งนะครับ เราก็จะมีกาแฟไว้ก่อนนั่งดื่มนั่งจิบกับบรรยากาศอย่างนี้กับเต็นท์กับเก้าอี้กับโต๊ะนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ ในส่วนของกาแฟนะครับของโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับ ที่มีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับ หรือไม่จะเป็นแบบลักษณะเป็น drip ก็มีให้เห็นกันเหมือนข้างหน้านะครับ ก็ ลองเข้าไปดูได้นะครับโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับ แล้วก็สำคัญครับได้กาแฟเสร็จเหมือนได้เมล็ดกาแฟอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะแบบมีเครื่อง blend เล็ก ๆ มาอ่ามีเครื่องบดตืดเดี๋ยวก็เล็กน้อยแล้วก็ก็ต้องหาเครื่องชงนะครับ แล้วก็วันนี้แนะนำกันเลยครับสตาร์เลโซนะครับ แนะนำกันเลยครับ เป็นลักษณะเครื่องทำเอสเปรสโซ่ตัวนี้ครับ โอ้ใช้แล้วติดใจเลยครับ ชอบมากชอบมาก ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับไป slow bar ไปทำเอสเปรสโซ่ดื่มกันในแคมป์เนี่ยแบบง่ายดายมากครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นลักษณะกาแฟที่แบบพกติดตัวได้ง่ายนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ลักษณะตัวนี้เป็นรุ่นของ เอส ที สามร้อย ของ Staresso นะครับ ตัวนี้ก็ เนี่ยสีแบบมีหลากหลายสีเลยนะครับ ก็เข้าไปดูในส่วนของ Staresso ได้ แล้วก็จะได้กาแฟ ออกมาเป็น เอสเปรสโซ่ให้เราได้ดื่มกันนะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการแคมปิ้งก็ต้องขอบคุณ Staresso Thailand ด้วยนะครับ ก็เข้าไปดูในเพจได้ติดตามได้มีหลากหลายรุ่นครับ ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่แบบจับต้องได้นะครับ ฝากติดตามรายการด้วยครับ ในส่วนของ Rare Camping นะครับ เจอกันทุกวันเสาร์นะครับ สิบนาฬิกานะครับ แล้วก็ทางช่อง MVTV หรือติดตามไม่ทันสด หรือดูผ่านแอปพลิเคชันไม่ทันหรืออะไรเงี้ยก็เข้ามาดูในส่วนของแพลตฟอร์ม ในส่วนของ Facebook YouTube Camper Campster เนี่ยครับก็เข้ามาดูได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับ ขอบคุณคามออดอนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ ท่องเที่ยวแคมปิ้งอย่างมีความสุขครับ เดี๋ยวบรรยากาศงาน Cabin Camp Thailand มีให้ติดตามกันอีกหนึ่งสัปดาห์ คราวหน้าไว้ติดตามครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ